สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่ น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะได้บ้านก็ได้เฮนะคะ ได้เฮเหมือนกันนะคะลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะดูสิพี่น้องเจาะไซเยอะเลยตอนแรกว่าจะเอาแค่ แค่สามคู่นะคะสามคู่หกคู่นะคะแต่ที่ไหนได้นะคะ แอดมินก็ไปลูดหมดทุกตัวนะคะ สามเจ็ดดูสิก็มานะคะ หนึ่งเจ็ดก็เข้าตัวเน้นตัวชอบดีนะไม่ลูดห้านะคะ ดูสิพี่น้องเข้าหกตัวนะคะตารางก็มานะคะใครจับในตารางก็ได้เฮนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะก็เข้าไปหกตัวเลยนะคะเด้งๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปตัวเจาะนะคะตัวเจาะก็มานะทุกคน ตัวเจาะของเราก็เข้าได้เฮเหมือนกันนะคะเนาะ ตัวเจาะสองตัวบนล่างนะคะไม่ใช่รูดนะคะ อันนี้สรุปตัวเจาะนะคะดูวันที่นะคะพี่น้องไม่ใช่วันที่แปดนะ นี่สรุปวันที่หกนะคะอันนี้สรุปนะคะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะสับสนนะคะสรุปนะ อืมดูสิสามเจ็ดก็ไม่มานะคะก็ หนึ่งเจ็ดมานะคะเด้งๆตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะดูสิทุกคน ก็เข้าเหมือนกันเลยนะคะ ตารางก็ได้เฮเหมือนกันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางนะคะของ วันที่แปดกันเลยนะคะของวันนี้กันเนาะเพราะว่า ก็เข้าเพราะว่า ใครรูดเจ็ดก็ได้เฮนะคะเหมือนแอดมินเลยนะคะแต่ในบ้านแอดมินก็จะอันนี้ให้เลยนะคะจะซีแคลให้เลยนะคะว่ารูดเจ็ดไปเลยนะคะในบ้านแอดมินพูดนะถ้าใครอยู่บ้านจะเห็นนะคะ วันนี้นะคะใจไม่ฟุ้งซ่านนะคะวันนี้จะ เจาะให้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเนาะ นี่ก็ดึกแล้วนะคะพี่น้องแอดมินก็อัดคลิปประมาณจะเที่ยงคืนแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะเวลา จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมีศูนย์มีแปดมีหก มีสี่ มีสอง แล้วก็มีสามนะคะ เม็ดเดียวนะคะมินให้รูดไปที่แปดนะคะ แปดกับสี่นะคะแอดมินจะรูดไปที่แปดนะคะทุกคน มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดสามนะคะ คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแปดเก้ากลับหัวให้ด้วยนะคะที่จริงก็คำนวณไม่เจอนะคะจะเจอแค่ไม่กี่คู่นะคะเดี๋ยวมันจะติ๊กให้นะว่าเจอคู่ไหนบ้างมีแปดศูนย์ มีแปดสองมีแปดสี่แล้วก็แปดหกนะคะ ตัวที่คำนวณเจอนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวมันจะพามาดูตัวเจาะกันนะคะเนาะว่า จะให้ เน้นตัวไหนนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ ยุงก็กัดเลยทุกคนดึกมากแล้วเนาะ เงียบสงัดเลยทีนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ หก ศูนย์ แปด สอง เก้า แอดมินให้เด่นไปที่สี่นะคะสี่กับศูนย์นะคะสี่ศูนย์นะคะอย่าลืมตามนะคะสี่ศูนย์ แอดมินคำนวณเจอนะสี่ศูนย์นะคะเด่นด้วยนะสี่ศูนย์ สำหรับเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่สอง สี่หก สี่แปดนะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นหกแปด หกสอง สองแปด แล้วก็จะเป็น เนาะมีแค่นี้ก็จับแค่นี้นะทุกคน เดนมันจะแปลงร่างให้นะคะ แปลงร่างให้สี่เก้า เก้าศูนย์นะคะ เก้าแปด เก้าสองนะคะ คำนวณได้แค่นี้นะคะก็จับไปแค่นี้พอนะคะ กันเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ลนะทุกคนเบิ้ลเยอะมากเลยนะก็จะมี แปดแปดนะ มีหกหก มีสองสอง สี่สี่นะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็นสี่สอง หกสี่ แปดศูนย์ แปดหก อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สี่ศูนย์ก็ชอบอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็น หกศูนย์นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะมันก็จะแถมให้ตรงนี้ละกันสามศูนย์กลับให้ตัวนี้นะคะแปดศูนย์เนาะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า